เปิดบริการแล้วชลัดคอนกรีต บริการคอนกรีตผสมเสร็จ คุณภาพสูงด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผสมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ พี แอล ซี มั่นใจคอนกรีตเต็มคิวและความแข็งแรง นอกจากนี้ชลัดโฮมสโตร์ยังจำหน่ายวัสดุก่อสร้างทุกชนิด อิฐ หิน ปูนทราย อิฐบล็อก สีทาบ้าน วงกบ ประตูหน้าต่าง ไม้ฝา ไม้เชิงชาย แผ่นฝ้า ครบครันเรื่องวัสดุก่อสร้าง ต้องชลัดโฮมสโตร์และยังจำหน่ายเครื่องมือช่าง ราคาถูกสินค้าดีมีคุณภาพ ต้องที่ชลัดโฮมสโตร์บ้านโคกสะอาดตำบลหนองขมานอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ ไปมาสะดวก ถนนบุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์ใกล้กับปั๊มน้ำมันพีที สินค้าดีมาตรฐานบริการประทับใจ ต้องที่ชลัดคอนกรีต และชลัดโฮมสโตร์บริหารงานโดยเฮียเล็กซอหนิง โทร ศูนย์ สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง แปด แปด หรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด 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 ที่นี่เราชั่งหินปูนทรายด้วยระบบตราชั่งคอมพิวเตอร์ เที่ยงตรงแม่นยำต้องที่ชลัดคอนกรีตและชลัดโฮมสโตร์